ไอ้ฉันกูโดน ของคู่กูแว่นหลุดทุกทีเลย แว่นกูกระเด็น
พี่ไม่เคยมีแว่นนะ ก็มาดิวะอย่ามาต่อยกันเองได้ปะ
เดี๋ยวแสงดาวต่อยกันดิ
ไม่ใช่ต่อยกันเองลูกทีมเล่ไป เขาหยิบมาแล้ว
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เออหยิบเยอะหยิบมา อ้าว
เราต้องจะมาต่อยมันทำไมล่ะไอ้จัก
ไอ้จี
อย่าให้มันเอาไอ้นี่เขียวไป
เฮ้ยมาคุณดูว่าคุณโดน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 เออ มา
มันดึงหน้าแพลว
สวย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  เดี๋ยวขอเล่นจับไม่ดีก่อนดิโอเคไปละ
ดูแล้ว
เรา
คุณโอ๊ตต่อยมันดิ
ดูแล้ว
ต้องไปทางนี้เหรอ
ต่อยมันต่อยมัน เออเล่นตัวเนี้ยหยิบดิต่อยมันดิ
ไปไปไปดับไป
มันต่อย
เอาแพลลบอีกแล้ว ยกหน่อยช่วยยกหน่อยแพล
เอาเร็วยก
โอ๊ย
ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย
อยู่
กูโดนต่อย
ยกอยู่
ยกไปเออยกไปยกไปอ้าวแพล
แพลว แสงดาวมาแสงดาวช่วยทางนี้หน่อย
โอ๊ย อย่าต่อยพี่ เป็นอะไรนี่นะ
มันต่อยทั้งหมดเลย เล่เร็ว
เออไปกันไป เออมันล้มมันล้มมันล้ม นี่ต่อยต่อยต่อยไปแพลวยก
ไปปล่อยปล่อยคุ้มครอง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 ผมหน่อย
อันนี้ทีมเราปะเนี่ย กดตียังไงกดตียังไง
ไอ้ เวนนี่ไอ้เวนนี่ไอ้เวน
ต่อยก็ต่อยอีกซ้าย
เอาสีแดงเอาสีแดงไปไป
สีแดงนั่นลึก
คุ้มครอง
ต่อยกันเองทำไม
คุ้มครองหน่อย
เล่ยาหัวแพ้อยู่ โอ๊ยโยนต่อย
กูโดน
ไม่รู้ต่อยมั่วไปแล้ว
ต่อยวงเดียวกันยับเลย
เฮ้ยมัน
เอ้ยแสงดาว
หลงมาแล้ว
แสงดาวมาช่วยกันแบกหน่อยเร็ว
เราแบกคนอื่นอยู่
ไป
เราแบกคนอื่นอยู่โอ๊ย
ไป โอ๊ยแสงดาว แสงดาว
แสงดาวต่อยยับเลย
แสงดาวทีมด้วยกันทีมด้วยกันลูก
โอ๊ย
อ้าวแสงดาวไปดิ้งไปแล้วมาจังหวะนี้ลากกันเถอะ เฮ้ย แสงดาวไปต่อยไปเลยต่อยสีฟ้าโอ้ย คุณโอ
ไปไหนแล้วกำลังไป
เฮ้ยดิ้ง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 
ดึงเขาดึงถอยถอยมาถอยมา
ดิ้งดิ้ง
ห้าม
ไม่ไหวแล้วขอไปต่อยไปข้างในดิ
เร็ว เข้าไป
เฮ้ยมันยอมยอมยอมปล่อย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 
ไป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 เร็วเร็วเร็ว
ดุยดุยดุย
ดึงใครอยู่เนี่ย
ปล่อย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  ปล่อยมันดิ ปล่อยมันปล่อยมัน
โอ้ย
ปล่อยมันปล่อยมันเร็ว
ต่อยอยู่เพื่อนมันต่อยแพ้วเนี่ย
คุณโอ๊ตอ้าว
ไป
เรียกไปเร็วเรียกไปเร็ว
คุณโอ๊ตมันเคเคเค แถวดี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 อ้าว
เรียกไปเร็วเขาถืออยู่
โอ๊ย
ทำ เย้เป็ดแม่งบิน
ลากไปลากไปลาก
เขาลากอยู่เขาลากอยู่แต่ตัวเลขมันบังอ่ะ
เดี๋ยวแล้วไม่ตื่นแล้ว
ต่อยมัน โอ๊ย
เอา
พอโดนต่อย
เชี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ต่อยมันเละต่อยมัน
เดี๋ยวนะขอ
บล็อกดิบล็อกมัน
เดี๋ยวขอต่อยหน้ามันก่อน
โอ๊ยนี่มันหน้าแพลวหรือเปล่า
เออโอเคโอเคคุณรถไอ้นี่มาเดี๋ยวดึงให้
ไปเปิดไปเปิด เฮ้ยดึงถือด้วยดิถือด้วยดิ
ไป
เอา
มันเอาออกมันเอาออก
เอาไม่ออก
เอาไปไหนเอามานี่ของกู
ออกไปได้เฮ้ยเล่เล่เปิดเล่เปิดแพล
เปิดมา
ไม่ไปถือไว้ถือไว้ถือไว้
วเดี๋ยวแพลวถือไว้แพลวถือไว้ถืออยู่
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วอ้าว
แพลวลากแพลวลาก
เปิดแล้วไปตายแถวตายดิ
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เอ้ยมันดึงออก
โอเคโอเค
โอ้โห
ไม่ทัน
อยู่แค่ตรงหน้าเอง
เดี๋ยวขอต่อยหน้างูนี่แป๊บนึงดิไม่ไหวแล้ว โหแม่ง
เขาลากเขาลาก
ไอ้เหี้ยมันเอาอันเล็กไป
โอ้ยโดนต่อยสวัสดีครับคุณที
เงาเล็กรัวๆเลยอะ
เขาบอกแล้วอ่ะ
เอ๊ ปัญหาคือเพื่อนเราต่อยกันเองอยู่นี่แหละ
แกไปช่วยก็ได้เดี๋ยวพี่เก็บอันเล็กเรื่อย
โอเค
เฮลมีเออ โดนต่อยละ
โอ้ย
แม่งเอ๋ย
ไอ้นี่มันนักต่อยไอ้นี่มันต่อยหมดไม่สนลูกใครเลย
ไข่ดาวต่อยมันต่อยมันไข่ดาวต่อยมันต่อยจระเข้ที่ไอ้เขียวเนี่ย เออต่อยต่อยดีดีสวยสวย
ลากมาข้างหลังลากมาข้างหลังฝั่งเราอยู่ฝั่งนู้นเอาจะต่อยหับอะไรเล่าไอ้วัวทีมเดียวกัน
แพ้ต่อยมันดิ ต่อยมันต่อยมันเออสวยสวยสวย
เออ มานี่ ไปไหน โยนไป เออจับทุ่ม
หนึ่ง แม่งไงโดนไอ้ บ้านนี่ต่อยเหรอ
เอ้ยมันบอกเปิดไมค์ดิทีมเดียว
เดี๋ยวแสงดาวต้องจับที่ปลายนะอาวุธอะต้องจับที่ปลาย
โอ้ยมันลากไปคนเดียวแล้ว
เออโดนต่อยอีกแล้ว
จริงนัวนัวเพราะเมื่อกี้เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วอ่ะ
เย้ แพ้ไหมเนี่ยเอ๊ะ
โอ้เพื่อนเราไอ้วัวมันต่อยทำไมเนี่ยไอ้วัว
อือไม่ไหวแล้วเปลี่ยนเป้าหมาย
โดนสู้ๆมีคนบอกว่า
ไม่ไหวแล้วนะ
ส่งงานหนักมากคนเดียว
เล่นไม่ไหวแล้ว อืออือ เอาเพื่อนไม่สลบเลย
เดี๋ยวแพลวลาก
อือ
ๆโอ๊ย
อือ เอ้า ที่แสงดาว แสงดาวบินไปแล้ว
<laughs>
เสียงเสียงดังต่อยหมด
เฮ้ยข้างหลังแม่งมันเปรี้ยววันนี้ ต่อยมิก
ใครเป็นเฮดไป
แถวคอหักอยู่แล้ว
<laughs>
选个水塔，选个可爱一点的。
โอ้ยชื่อท่าอะไรก็ไม่รู้
不是
ซื้อเขาบอกให้ซื้อท่าด้วยแต่เกมนี้ไม่มีท่าเพื่อนใจเย็น
可爱的东西都是看看
不可能，兄弟，
คนจีนพูดไหนเปิดไมค์พูด
颜色越粉打得越狠。
อืมไม่ได้เปิดเสียงอะ
兄弟，到时候买个粉红兔子。
ใครมันต่อยวะเนี่ย
这感觉是电脑。
คุณตะโกน จับได้
哎坏了，
หยิบ
จับแล้วจับแล้ว
头
ฝั่ง
ปล่อยดิ
有点
นู้นอยู่ฝั่งนู้น
ปล่อย
就你我
ปล่อย
มันอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่ประตูเราไม่ใช่ใช่เหรอ
ฝั่งนี้ ไม่ใช่ต้องยืนฝั่งนี้เออยืนฝั่งนี้
别别别拽别拽别拽，让一下让一下。
เอาเหรอ
ไอ้ผู้นี้ <laughs> แพ้เลย
喜欢战老头是吧？你喜欢战老头是不是你？
ดูดิ
是不是你？啊？是不是你？老子这把游戏就拽着你跑，我跟你说。
เฮียทำให้ทีมชนะไม่ทำให้ทีมแพ้
เออแพ้
<laughs> 声音感觉好强啊，怎么回事啊？
ทีมพยายามแล้วโดนทีม
是的。
这把这个
一定是因为角色强。
猫是吧？因为这把控制那个猫有点强，
来，
我做的特多。
เดี๋ยววะ
ทางไหนเป็นของเราอ่ะ
这只能一个人拿起吧，你要记住，
โอ้ย
เราต้องโยนใส่สีฟ้าไอ้เหี้ย
<laughs> 多了拿起会死。
โดนแน่เลยว่ะ จับไว้จับไว้
松手松手松手。
โอเคเคเคมาแล้วมาแล้ว
不行啊，
โอ้ย
这怎么能松手呢？
เอาโคงอยู่ตรงประตู
这
我操你的！
โยน
เออ
เออ
สวยไม่ต้องทำอะไรเลยทำไมโยนไม่
没顶住。
我这把
ได้อะโยนไม่ได้อะ
跟这个该绝对，我跟你说，对吧？就是，
คลิกคลิกซ้ายจับค้างไว้
对吧？我给他绝对。
แล้วที่ขวาค้างแล้วก็ปล่อย
แล้วก็คลิกขวาโยน
ปล่อยพร้อมกันเลย
โหแม่ง
เป็นไงเที่ยวไหม
ยากว่ะ เคลียร์ห่วงทั้งตัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้
ขนาดแต่ตัวเรียกต้อง8 นาทีอะคิดว่า
อือ
ไปไปไป
กูสลบกลางอากาศ
ไม่พอโยนไงพอโยนไงอันนี้ฝั่งเราปะเนี่ย
โยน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 
哎，别别
โยนโยนโยนเลยเลย
别
呀，
ไม่ได้
打死人了我操！
มันหยิบแพลว
เฮีย ใครมันต่อยวะเนี่ย
โอ้ย
拿到了，
พี่ต่อยมาอีกแล้ว
掩护我，掩护我，
我帮
เอา
เออ
你清掉。
掩护我！
โยนเลยโยนเดี๋ยวได้ทับ เออสวย
我赢了！
ไอ้เวดิ
好好好好，吃球吃球上了，
我操！
上上上！
แต่ถ้าตอนมัน
我帮你挡住挡住，
我睡了，我睡了。
มา
松右键。
โอเคมันล้มอยู่ล้มอยู่
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
这不是我。
เดี๋ยวเล่นโยนกัน
我操！我被你一拳，
โยนโยนโยนออกไป เออ
โอเคโยนไปนิดนึงอะ
โทรศัพท์
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
坏了坏了！
คุณโยนต่อเลยนะไม่ไหวอ่ะ
สิ่งที่เขาต่อยมัน
我准备黏住啊！
<laughs> ทุ่มมัน
เออ
我操！被自己人踢了，我
我帮你挡住他。
ไม่เฮ้ยไม่ทัน
เออไม่โดน
ไม่มันจะเอาเข้าไป
ไม่ทันแน่เลยวะ
我
แล้ว
兄弟们，
好，
快进！
把队友。
โอ
漂亮！
้
给致命挡拆，
好，兄弟进篮子。
两个人给你挡拆，我操！
好的好的。
兄弟直接把队友一拳KO 了，我操！
เจียพุงมันอ้วนมากเลยอะดูดิดูตูดมันดิ
真位，我操！
ยัยยัยยัย
เชี่ยมันดูมีแรงปลาจังวะทำไมเรามันไม่มีแรงปลาปืออะไรเลยเนี่ย ฮะ
เออเอา
就是你个鳄鱼，直接一上去接咬住，
ไอ้เว
哎，
然后接 Q，晕了晕了。
不是没。
แค่คุมก็ยากอะนะ
走去去去！
ต่อยได้ไหมคุณนนท์
โอ้ย
โอเค
เอ้าขอโทษใครต่อยวะเนี่ย
老子谁给他个？
มา
收收收收收收收，打了。
โอ้
แถวหยิบแถวหยิบ
ไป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 วิ่งไป
不是那个人一血都我的球啊，那个人。
ออกไปแล้ว ช่วยด้วย
ไปดิวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไประเบิดนะระเบิดนะแถวปล่อยเอาไหม
ไม่มาเขาโดนต่อย
交给你，交给你，完美！
เขาโดนต่อย
มันโดนไปต่อยเลย
เราเดินไม่ได้อะ
ใครต่อยวะใครต่อยแพ้วะ
对的。
นั่นไง
ชัดเลย
抬走了，我操！
ชัดนะ ชัดนะใครต่อยแล้ว
พี่เล็งตัวข้างหน้ายิง
มันเด่นไงแล้วมันเด่นไงโอ้โห
โอ้ย
哎，拿错了。
นอนดึก พี่โอนเลิกนอนนี้
เฮ้ยดักมันดิดักมันดักมัน
เอ้ยพอต่อยมันพอต่อยทีนี้หัวแพ้วหัวแพ้วเขาหยิบไปสองคน
เออสวยสวยสวย แหละ
啊你
ไม่ไม่ใส่ดาวแบกอยู่ใส่ดาวแบกอยู่เฮ้ยระเบิดนั่นน่ะ
又是一个逼猫子，
โดนไปโดนไปเออสวยสวยสวย
就老子就。
อ้าว
你滚！你拽着我干嘛？
เหี้ยนะ
我操！拽着我还可能他妈不松手。
เอา
然后是吧？
เออได้ไหม
ไม่มันเอาไปแล้วคุณพี่โอน
ไม่ได้แน่เลย
เออ
好chill nice。
我操，进球兄弟！
แค่จังวะ
ไม่ถึงวะ
มันดูเดินชิวนะตอนเขาหยิบมันหนักหนัก
惊人的过人技巧，你
兄弟，我半泽到现在一球没进。
มันต้องกดชิปวิ่งด้วยอ่ะมันจะวิ่งได้
กดแล้วดิติดอะไรติดก้อนนั่นแหละ
帅！
กับศัตรูโดดถีบไม่เคยโดนนี่กับเพื่อนแม่นใช่ไหม
拉满拉满！
โดนไปโดนไปเดี๋ยวเล่นรอซ้ออ้าว
โอ้
ไอ้เชี่ยโดนกันเองหมดเลย
ย พี่โอนอีกแล้ว
我帅这个猫，
เข้าตูแล้ว
他妈的！
又是你们两个逼玩意儿！
หยิบไปนะ โอเค
抓住他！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 
แถวยิงไปยิบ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  ถือไปถือไปถือไปเลย
เอา
เดี๋ยวอ้าว
มันไอ้นี่มันเอาไปอ่ะ
牛逼啊！
牛逼！你就是干这个的料，
โหดจังวะ
มันห้าคนหยิบเพลอะดิ
我出门了，
完全不知道怎么拿住这个球，你知道吗？我现在这个球我
对吧？
右
都要
学
เตะ
滑到
键，
แล้วแม่งโดน
你
三分的，
บอลเมื่อกี้
了他的。
我操，投三分
左键
บ้าจริง
的我操的！
是抓，右键是蓄力
ไอ้พวกนี้ใช้ดวงเล่นไม่ชอบเลยเหรอ
准备扔，然后松右
对，
พวกใช้ดวง
我
键就
ตีบวก
接到球，
ต่อยแม่ง
เออ บอลชัดเจน
เอ้ยแต่
说吧说吧，直接一波，
哦，这猫摆烂了。
直接一波流，一波流，一波流，
ฝั่งไหนของเราอ่ะ
右键右键右键松右键，哦吼！
漂亮！
我跟球一起进去了，
คือ
ชัดเจน
兄弟。
เมื่อกี้ถ้าต่อยมันหลับพอดีเลยเมื่อกี้
นอนตายห่ากัน
虽然我不会投篮，但我会扣篮。
ต่อยหลับกลางอากาศเลย
ทุกคนก็หลับค้างอากาศเลย
兄弟，你妈自爆流投篮是吧？
เนี่ยดูดิ เนี่ยโดด
这都不是从手里
直接往里跳他妈！
ตายห่ากันทั้งหมดเลยนะดูดิ
他打进去有本事。
โดนช็อตกันหมดเลยอะ
有电吗？你们电音之王是吧？
ไม่เอ้ย
给大家磕头。
แม่งเอ้ยไม่เล่นในเกมแล้วเล่นนอกเกมเนี่ย
ก็มาดีวะ
别磕，
แล้วเธออยู่ไหนเนี่ย
别磕！
ยังไงก็หน้าหมูหัวอยู่
พี่ขออยู่ในฉากด้วย
是你
对面
ต่อยนะ
个
好的一逼。
เอา
ออกไปแล้ว
เกมเลยน้อง
มาแค่หัวอีกแล้ว
เฮ้ย
我这把毕竟
เฮ้ยแพ้วเหรอ
ทีม
เอาเสียงดังมันขึ้น stream
别拽我，别拽我！
เอาอยู่ไหนอะ
นี่
有说吧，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 有说吧。
โอ๊ย
ไอ้ชี้
เอา
我第一个就是蓝的兄弟，
ใครมันเตะเข้าตู้
ไม่รู้แต่ถือโล่มาไม่ทัน
小感极好，
คือเอาหน้าไปยืนเฉยๆใช่ไหม
看回放，我觉得是我踢的。
ดูดิ
ดู
คือมันได้เฉย
เพิ่งหยิบเองอะ
兄弟，我觉得是
กู
แต่มันไม่
กู
เคยมันเตะเข้าอ่ะ
兄弟他妈的点了你的屁股是吧？
ตัวเอียงเลยอ่ะ
意思兄弟。
对，你最多
ถือโฟเลยวะ
后面推了一把。
เออ อ้าว
哦，快被电烂了。
เชี่ยทำไมเรียกสลบวะเนี่ย แถวกันไว้กันไว้
哎哎，可以。
เอา
有机会，
กันไว้
机会有机会，
กันอยู่
我操！
有机会！
กันอยู
哎呀，可惜了，我
่
เตะเตะคุณเตะเออ
睡在里面，我在对面球馆里睡觉。
กันอยู่
เตะหน้าแมวนี่ก่อนดิ
มันบังคับยากเลยต้องใจเย็นๆ
เออ เออ
ถ้าแพลอยู่ตรงนี้เลยอะ
โอเค
กัน
漂亮！
好防好防好防。
赶紧看我，关键时刻解围。
我被踢飞了！我操！
อืมสวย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 เอาแสงดาวปิดทางแสงดาว
没走位，没走位。哎呀啊！
没跟到了。
เป็นโกที่เอ๋อที่สุด
ดูช็อตโชว์เทพของผม
ไหน มาแล้วครับจะเตะ
这太
ลูกเตะสายฟ้า
เตะหลังแม่งเลย
白给小白给小
ไม่สร้างห้องตีกันเองมันยังสร้างไม่ได้หรือเปล่า
对方。
สร้างได้สร้างได้แต่ว่ามันคนไม่พอไงคนมันน้อย
ต้องใช้8 คน
เสียงดังดูเตะไหม
完了，要踢好。
เออ เออ
เฮ้ยพอโดนลาก
รอดูเล่นได้เลย
我把对面守门员拖走了。
พอโดนลาก
เอ้ย
พอโดนลากโกไม่อยู่นะ
โกหาย
โกไม่อยู่ เออ มันเอา
อะไรวะนะ ไอ้อะไรวะน่ะเออขอสักที
เออ โอ๊ย
เออสวยสวยสวย
漂亮！
哎，可以。
เออ คุณต้องเตะไปเตะไปเดี๋ยวเล่นต่อให้
有人在干我。
没踢到。
ไม่เข้าใกล้เลย
สู้สู้สู้
เฮ้ยแถวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
哎，
快点，快点，快点！
这两天
กันอยู่แล้วทำยังไงเอาหน้ากันอย่างเงี้ยเหรอ
เออหันหน้าแต่มันหันหน้าไป
กูเข้าโกแทนแล้ว
ทำอะไรพี่สวยโอ๊ย
แสงดาวต่อย เออสวยสวยสวยแสงดาว
โกโกน็อกโกโดนน็อก
啊
แกมันเอาของแพลไป
เฮ้ยแสงดาวแสงดาว
快点，快点，快点！
，S，哎换了。
เออ
มันเอาที่นี่ไป
对面守门员被我干走了。
อ้าวโกนะ
ก็มาดิวะไอ้โกเหรอ
ตัวกูมึงตัวกูมึง ว่าไง
กูไม่อยู่ก็ได้โกอ่ะเอ้า
โอ้เชี่ย
ไม่มีโก
有说吧，有说吧，有说吧。
我操！我操！你过来把一拳给我干晕了！
เบียโดนเข้าแน่เลยวะเอ้า
哎，
โอ้โหเตะสักไกล
你这球怎么踢这沉啊？
我操，不行了，不行了，不行了，我睡了，我睡了。
มันจะถือ
เฮ้ยถ้าต่อยเออสวย
เออเออ เป็นดาวสุดยอด
兄弟，他妈到门口你就睡是吧？
4คนก็ได้นะ8 คนมาทีม 4 มีคนละ2 คนไม่รู้ดิ
一言不合我就睡一觉，我操，这个睡在门口。
ไอ้นี่เอาพุงเฮีย
ดูแสงดาวต่อยอย่างป้าแนว
他差了一句话就进攻，你妈！我这成人秀呢，兄弟。
หน้าที่ของเราคือโก
这边质量太好了呀！
เอ้าคุณโอ้
这你妈的！
จะหลบ
踢不过你们，我打不过你们吗？
มันบังแพลวมันจะไม่ให้แพลวบล็อก
เสียงดังโดน
เออก็มาเดี๋ยวอ้าวนี่ไม่ใช่
แล้วแพลวไปไหนนี่
被水面被我干走了。
มันลากแพลวมันลากแพลว
对对对对。
เออต่อยมันแต่งดาว
เอาเดียเอาเยอะ
这边两个人被我干倒了，行不行？
有说吧，有说吧。
兄弟，他妈1打3，我操！
อันนี้
โอ้ย เละตกเข้าไป
ปิด
เออ
เตะไม่โดน
啊！
อ้าว
อืม
แหละแสงดาว
มา
还有是吧？漂亮！
Nice，
โดนแสงดาวอัปเปอร์คัต
那你推进去的啊！
โลหาย อ๋อโลอยู่ในหลืบมั้งนี่หว่า
看一眼回看。
ไอ
เขาจะดันแล้วแต่มันทะลุพอดีตอนกระโดดอะดิ
对面踢了一脚。
เซ็งเลย
这脚他妈的可以载入史册。
โอ้ย
别他妈踹了我一下，我操！
哎呦我操！
电台被你懂完了是吧，兄弟？
有机会，加油！我帮你拖住这个人。
แกมันจะต่อยแล้ว
我操！
ส่งไปแล้วนะส่งไปแล้วส่งแล้ว
差一点，差一点。
ส่งไปส่ง
เดี๋ยว
他这样，
ไป
ทำไมแสงดาวโดนอุ้มวะเนี่ย
谁踢歪了
这没
แสงดาวไม่โดนอุ้มเขาจะเข้าโกแล้ว เฮ้ยหรือแสงดาวอุ้มใครวะเนี่ย
โอ้ย
ใครโดนอุ้มอ่ะหรือแสงดาวอุ้มไอ้แสงดาวอุ้มมัน
？C C C C。
哎呀！
没事。
ไอ้อุ้มไม่ปล่อยด้วย
我急了，我急了！
ไอ้แพ้ว
啊，干嘛这个？有机会，有机会！
มันจะต่อยแพลวอีกแล้วไอเนี่ย
有机会，有机会！
โอ้ยแพลวตาย
โอ้โห
他妈的！
绝对不把底高老师举起来，这今天我跟他吃不了这个。
ต่อได้ไหม ไอ้สวยอ้าวมันเข้าตัวเองถือ
别
啊！
你喜欢拽，你喜欢拽是吧？
แว่น
啊，你喜欢拽。
แว่นกูไม่เคยอยู่กับตัวกูเลย
แล้วไม่ว่าแพลเป็นโกทำไมอยู่
他妈让他进啦！
这个逼拿了个
แถวนี้
ก็มันหยิบโกโอไปไงก็เลยมาช่วยดีกว่า
盾牌，这个逼盾牌都举不起来，我真的服了。
直接举报我操！
ทำได้ทำได้
กูทีมแสงดาวก่อนเลย
直接一脚踢在尼克背上。
พี่เลิกถีบเพื่อนด้วยกันได้ไหม
โอ้
สวัสดีไอเด๋อ
โอ๊ย
สวัสดีครับโดเย่
哎，踢都踢歪了，脚可以。
อือเอ้า
两个猫
อยา อยา
ต่อยต่อยต่อไป รู้สึกเหมือนแสงดาวจะไปต่อยดวงไอ้นั่นตั้งแต่เมื่อกี้
玩是吧？啊，你喜欢玩是吧？你喜欢玩是吧？老子今天就拽着你溜街。
โอ้ยเชี่ยเกิน
你他妈没打赢，我真的服了你了。
มานี่โอ้ยเล่ เข้ามาอยู่
ไม่โดนไม่โดนอือ เล่ต่อยไปแล้วเดี๋ยวไปเวทด้วย
守门员都被我干跑了，兄弟没打赢，我操，我服了。
จะเอาไงฮึ
อ่อยมันเออ
จะเอาไง เอ้ย เป็นแตก
我操你妈的！这血给老子干掉了！
เข้าไปนะ
เออ
เรียมนิดนึง ต้องปล่อยมันเตะออกมานิดนึง
这没屁眼子！
มันเป็นอะไรฮะ มันเป็นอะไร
สลบ โอ๊ย
อือเอ้า
退退退退退退退。
来，差点！
哎呀，真没进！
เฮ้ยได้ได้วันนี้ อือหือเตะเอียงก่อน
อ้าวล้ม โอ้ย
โอ้โหแพลวเข้าไป้แล้ว
โอ เท้าแซวเลย
我直接大力补
那也是啊，
ไม่มี
我把他
一脚，
โล่ดิมันเอาไปอ่ะ
盾牌抢了，兄弟，你知道不？立一大功，把对面盾牌抢。
น้องไปกินข้าวมาเป็นไงฝนหยุดยัง
关键一脚，
แถวเข้าประตูแถวเข้าประตูเลย
<laughs>
是
ทับอะทับตายอย่างนัวเออ
赢了，决胜局应该还有10 来秒。
加时赛，我操！
แหล่
เล่
金猫他妈又做好事情啊！金猫，你他妈
สักทีดิ โอ้ย ต่อยมาทำไม
我
Fuck！
哎呀，直接被干晕，我操！
จะต่อยเพื่อ
速度两个人，
เอ้า
他妈自己人踹自己人！
哎，
哎呀，我操，被踢飞了，是谁？
อะไรนะประตูมันคืออะไรวะเนี่ยเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
是我们的人，是我们的人。
我操！
อะไรสองคนนี้นี่
我操，好猛
นี่
第一个没踢赢吗？
มีคนโยนเกม
มันชอบมาแย่งโล่เราไหม
แม่จะแพลดูสองคนนี้ดิแพลดูสองคนดิ
发生了啥？
过来了。
อ๋อ
อะไรวะเนี่ย
哎，对面怎么在我们家里打起来了？我不懂啊。
มันหยิบผิดหรือเปล่า
对啊，我们他妈
พี่เลโยนเออ
ไม่ได้โยน
啊 fuck！
来不及，来不及，来不及！
又他妈直接进入7 秒钟的关键时间。
我们这一把没赢，我操！
นี่ตื่นดี
ไปต่อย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 
对面质量太好了，没办法。
ไม่เท่าไหร่
一把
地上
ไป
没赢，
地上讲。
玩这个模式没赢过，我
这是不是？
เป็นไง
真服了。
对不起，给大家磕头了，给大家磕一个。
ทำไมเชลชอบมีแบบหัวอยู่ตรงนั้น
หัวโยกหัวโยก